เจ็ด สาเหตุที่คนส่วนใหญ่ซึ่งมีความรู้มาก แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จตามที่หวังไว้ ไม่ได้เกิดจากการขาดสติปัญญาหรือโอกาส แต่เกิดจากปัจจัยสำคัญหลายประการที่ระบุไว้ในแหล่งข้อมูล ดังนี้ครับ หนึ่ง. ติดกับดักการคิดเยอะ หรือ overthinking trap คนที่มีความรู้มากมักจะคิดซับซ้อน และคิดเผื่อไปไกลจนกลายเป็นความกลัว การคิดมากเกินไปไม่ได้ช่วยป้องกันความผิดพลาด แต่เป็นการปกป้องเราจากการเริ่มต้น ยิ่งคิด สมองยิ่งเห็นปัญหาและความเสี่ยง จนสุดท้ายสมองจะหาข้ออ้างให้เราอยู่ที่เดิมเพื่อความปลอดภัย สอง. ความเข้าใจผิดเรื่องความพร้อม หลายคนรอให้ตัวเองพร้อมหรือเก่งก่อนถึงจะลงมือทำ แต่ความจริงคือ ความพร้อมเป็นผลลัพธ์ของการลงมือทำไม่ใช่เงื่อนไขก่อนการเริ่ม คนที่สำเร็จไม่ได้เริ่มเพราะมั่นใจ แต่เขามั่นใจเพราะเขาได้เริ่มทำไปแล้ว สาม. กับดักความสมบูรณ์แบบ perfectionism ความต้องการให้ผลงานออกมาดีที่สุดตั้งแต่ครั้งแรก กลายเป็นศัตรูของการลงมือทำ คนที่รู้เยอะมักไม่ยอมให้เวอร์ชันแรกของตัวเองห่วย จึงไม่ได้เริ่มสักที ในขณะที่คนที่สำเร็จยอมเริ่มจากเวอร์ชั่นที่ทำได้ก่อน แล้วค่อยแก้ไขภายหลัง สี่. ลำดับการเรียนรู้ที่ผิดพลาด คนส่วนใหญ่เชื่อว่าต้องเรียนรู้ให้ครบก่อนถึงจะลงมือทำ แต่คนที่ทำจริงจะใช้ลำดับตรงกันข้าม คือทำก่อน สะดุด เรียนรู้ แล้วค่อยแก้ไข ความรู้ที่ไม่ได้ถูกนำมาใช้ จะกลายเป็นภาระที่ทำให้คิดเยอะและลังเลมากขึ้น ห้า. การบริโภคข้อมูลสร้างภาพลวงตาของความก้าวหน้า ในยุคที่ข้อมูลล้นหลาม การอ่านหนังสือหรือดูคลิปพัฒนาตัวเองทำให้สมองได้รับรางวัลทางอารมณ์ จนรู้สึกว่าตัวเองฉลาดและก้าวหน้า ทั้งที่ความจริงเป็นเพียงการบริโภคข้อมูล แต่ชีวิตยังอยู่ที่เดิม หก. การรอคอยแรงจูงใจและอารมณ์ คนส่วนใหญ่รอให้มีไฟหรือมีแรงบันดาลใจก่อนถึงจะเริ่มทำ แต่แหล่งข้อมูลชี้ว่า ไฟเกิดจากการลงมือทำไม่ใช่เกิดก่อนการลงมือ คนที่ไม่สำเร็จมักปล่อยให้อารมณ์เป็นคนตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำ แทนที่จะใช้ระบบหรือนิสัยเป็นตัวขับเคลื่อน เจ็ด. การหลีกเลี่ยงความไม่แน่นอน การลงมือทำมีความเสี่ยง แต่การคิดวนเวียนอยู่กลางอากาศนั้นให้ความรู้สึกสบาย เพราะไม่ต้องรับผลลัพธ์จริง คนรู้เยอะจึงมักใช้การเตรียมตัวเป็นข้ออ้าง เพื่อหลีกเลี่ยงความไม่แน่นอนในโลกแห่งความเป็นจริงครับ สรุปสั้นๆ คือ โลกไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เข้าใจมากที่สุด แต่ให้รางวัลกับคนที่ลงมือทำเร็วที่สุด เพราะความเร็วนั้นช่วยให้เรียนรู้และสะสมประสบการณ์ได้ไกลกว่าคนที่ยังคิดไม่จบเสมอ การมีความรู้มากแต่ไม่ลงมือทำเปรียบเสมือนการสะสมแผนที่ไว้เต็มบ้าน คุณอาจจะรู้จักทุกเส้นทาง รู้ว่าตรงไหนมีหลุมมีบ่อจากการอ่านแผนที่เหล่านั้น แต่ตราบใดที่คุณไม่ยอมก้าวเท้าออกจากประตูบ้าน แผนที่เหล่านั้นก็ไม่มีวันพาคุณไปถึงจุดหมายได้จริงครับ